สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูหยงมีเพลงมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งเพลงค่ะ เด็กๆต้องจำได้แน่ๆเลย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย เพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะเด็กๆคมนาคมการเดินทางเด็กๆจำได้ไหมคะเราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอ๊ะการเดินทางมีกี่ทางนะคะเด็กๆ3ทางเก่งมากๆเลยทางไหนบ้างคะ ทางบก ทางน้ำทางอากาศโอ้โหเด็กๆเก่งจังเลยค่ะเอ๊ะเด็กๆคะเดินทางทางน้ำใช้ยานพาหนะอะไรนะคะ เรือ ทางอากาศล่ะคะ เครื่องบินเอ๊ะแล้วทางบกล่ะที่บนถนนอะไรนะคะ รถโอ้โหมีรถอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ รถจักรยาน รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์โอ้โหเด็กๆเก่งจังเลยค่ะเอ๊ะการเดินทางเด็กๆจำที่คุณครูบอกได้ไหมคะการปฏิบัติตนนั้นเอ๊ะเวลาจะขึ้นรถถ้าจะ ขับมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์เด็กๆต้องทำยังไงนะคะ สวมหมวกกันน็อกใช่แล้วค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าเดินล่ะคะเราเดินทางด้วยวิธีการเดินเด็กๆต้องเดินตรงไหนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องเดินบนทางเท้าหรือบนฟุตบาทนะคะ ริมขวามือเลย
เอ๊ะแล้วถ้าเด็กๆจะข้ามถนนล่ะคะ เด็กๆต้องเดินตรงไหนถึงจะปลอดภัยคะ ทางม้าลายเอ๊ะแล้วถ้าไม่มีทางม้าลายเด็กๆเดินข้ามที่ไหนคะเด็กๆสะพานลอยโอ้โหเด็กๆเก่งจังเลยค่ะเด็กๆบอกคุณครูได้เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดได้แน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆนะคะไปหยิบหนังสือ สิ่งต่างๆรอบตัวขึ้นมานะคะแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 21 เลยค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 21 แล้วใช่ไหมคะมาดูกันค่ะว่าเขาให้ทำอะไรเด็กๆดูภาพนะคะดูโจทย์ก่อน หน้าโรงเรียนมีป้ายสัญลักษณ์อะไร เด็กๆดูภาพนะคะ ว้าว มีอะไรนะ โอ้โห มีคุณครูรอเด็กๆ โอ้โห เด็กๆจำได้ไหมคะ นี่คืออะไรคะ ทางม้าลายเด็กๆสังเกตดูป้ายเขตโรงเรียนหรือที่ภาษาอังกฤษเขา เรียกว่า school zone นั่นเอง เอาละค่ะ มาดูคำสั่งค่ะว่าเขาให้ทำอะไร เขียนคำตามรอยประและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพป้ายสัญลักษณ์ที่เหมือนกับภาพด้านบน คือภาพนี้นั่นเองนะคะ school zone เขตโรงเรียน เด็กๆดูตามรอยปะ รอยปะจะมี S C H O O L อ่านว่า school นะคะ Z O N E zone school zone เขตโรงเรียน เขาให้เราอะไรนะคะ เขียนคำตามรอยปะเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะคะ เขียนคำตามรอยปะก็คือเขียน รอยปะของตัว S ก่อนนะคะC จุดโค้งเป็นตัว C นะคะ H O O L School Zone เขตโรงเรียนเขียนคำตามรอยปะเสร็จแล้ว เขาให้เราวงกลมล้อมรอบภาพป้ายสัญลักษณ์ที่เหมือนกับภาพด้านบนก็คือภาพนี้นะคะ ภาพเขตโรงเรียน school zone นั่นเอง เอ๊ะภาพใหญ่ตรงไหนนะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ถ้าเห็นแล้วก็วงกลมเลย วงกลมเลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะ